กระแสตีกลับ นาฟ ฉัฐนันท์ หลังระบายรุ่นใหญ่ด่าแรง ชาวเน็ตแห่บอกงี้ จนได้ กระแสตีกลับ ถูกพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์อีกครั้งกับเรื่องราวของนาฟ ฉัฐนันท์ หลังที่เธอพูดในไลฟ์สดเผยว่าโดนรุ่นใหญ่ในวงการบันเทิงว่าแรง ลามถึงครอบครัวทั้งแพท ณปภา และคุณพ่อคุณแม่ โดยสาวนาฟร่ำไห้กลางไลฟ์สด เผยสภาพจิตใจแย่มาก ไม่คิดว่าจะเจอกับตัว พร้อมทิ้งประโยคเด็ดที่หลายคนฟังแล้วรู้เลยว่า รุ่นใหญ่ในวงการที่ว่าหมายถึงใคร โดยมีประโยคหนึ่งบอกว่า เขาเคยมีประเด็นที่เขาเหยียดคนอยู่แล้ว เขาชอบเหยียดคน เขาชอบดูถูกคน จนทำให้เขาไม่ได้ทำงานในวงการบันเทิง และเผยถึงวันที่ถ่ายรายการมดดำก็โดนว่าไปอีกรายการไม่มีหัวข้อตนและสาวแพทก็มาพาดพิงดูถูกตนและสาวแพทด้วย งานนี้โลกออนไลน์ต่างแชร์คลิปไลฟ์สดข้างต้น พร้อมแสดงความคิดเห็นกันยกใหญ่ ที่ดูเหมือนว่าจะกระแสตีกลับซะงั้นทั้งบอกว่า มึง เพิ่งจะเห็นชาวเน็ตเข้าข้างเนี่ยแหละ เด็กคนนี้เก่งมากที่ทำได้ นาฟควรพักนะควรหยุด นิสัยส่วนตัวนาฟหลายอย่าง นี่ว่าไม่ดีไม่โอเค อย่างที่เคยไปด่าแฟนเก่าของแฟนว่าขายกีตัวเองก็แพ้คดี ควรหยุดก่อนที่จะไม่มีที่ยืนในสังคม พูดถูกมากจ้า มดดำด่าหนักมากกว่านะ แล้วอีกอย่างเห็นหัวเราะด้วย เขาก็ไม่ได้เดินมาด่า มดดำเป็นคนขอให้พี่สอนหน่อยไม่ใช่หรอ คุณสอนดีมากนะคะ ดีมากๆ ที่เขากล้าเตือนในสิ่งที่ดี ในรายการบอก เออจริง แม่ก็ว่าถูก ตอนสอนก็ไม่ได้แรงนะ เรื่องจริง เรื่องนี้ทีมพี่นะ ต่อหน้าไม่พูดล่ะ เขาก็พูดต่อหน้านี่ ทำไมนาฟโดนด่าแบบนี้ ยังอีกเหรอคะ ข่าวของเธอก่อนนี้มันทำให้คนอื่นมองแบบนั้นจริงๆ แต่เขาสอนดีนะ หยุดเหอะ คนเราถ้าถึงขั้นที่ใครเตือนใครบอกอะไรไม่ได้แล้ว ต้องพิจารณาตัวเองนะคะ มันเริ่มจากน้องกล้าเปิดแฟนคนอื่น เห็นตัวจริงเขาก่อนไหม อย่าอ้างไม่รู้ คุณลงโซเชียลก่อนเอง เลิกติดโซเชียลก่อน คนเราต้องแยกให้ออกว่า ดู ด่า ว่า สอน เป็นยังไง ไม่อย่างนั้นจะอยู่มองทุกอย่างแย่ไปหมด ถ้าแค่ในคลิป มอม้า ถือว่าพูดสอนได้ดีเลยนะ ไม่มีคำหยาบหรือด่าเลย แล้วนอหนู คือใครนิ